เผยโฉมพิ้งกี้สาวิกา หลังศาลสั่งเบิกตัว จะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้นก็เป็นเรื่องของสาวพิ้งกี้สาวิกานางเอกชื่อดัง กับข่าวของเธอที่หลายคนติดตามกันมาตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดังที่สังคมยังคงให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ที่มีคนดังและคนบันเทิงเกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก สาวพิงกี้ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำตั้งแต่ 18 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาก็ถือว่าเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ล่าสุดศาลนัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐานและสอบคำให้การจำเลย คดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ เป็นโจทก์ฟ้องพิงกี้สาวิกาและคุณแม่พร้อมพี่ชายและพวกอีกจำนวน 19 คน ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าพิงกี้เดินทางมาที่ศาลในชุดผู้ต้องขังสีน้ำตาล หลังศาลอาญาเบิกตัวนักแสดงชื่อดังกับพวกล่าสุดศาลได้ออกมารายงานเลื่อนตรวจสอบพยานหลักฐานคดีที่พิงกี้และพวกฉ้อโกงประชาชน เป็นวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 เนื่องจากเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีมีจำนวนมากกว่า 500 แฟ้มสำหรับสาวพิงกี้สาวิกาก็เดินทางมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่มีรองเท้า สวมชุดสีน้ำตาล และได้ตัดผมสั้นประบ่าแล้วค่ะ พร้อมทั้งยังส่งสัญญาณให้ทางสื่อมวลชนด้วยการชูมือโอเคค่ะ